พามาชมแปลงที่ดินแปลงใหญ่1แปลงครับเป็นที่ไร่นะครับ ปัจจุบันเป็นไร่อ้อยนะครับ แปลงที่ดินของเราหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แปลงที่ดินของเราจะมีไฟฟ้ามีประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ สวัสดีครับพบกันเคยครับกับผมวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่บ้านเมืองตะโกนะครับหมู่ที่ 15 ตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับพามาชมแปลงที่ดินแปลงใหญ่1แปลงครับเป็นที่ไร่นะครับ ปัจจุบันเป็นไร่อ้อยนะครับ แล้วก็แปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับ คลองน้ำด้วยนะครับ มีคลองน้ำอยู่ด้านข้างแปลงนะครับ อยู่เดินทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ติดกับคลองน้ำนะครับแปลงที่ดินของเราหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ตรงนี้นะครับ หน้าแปลงที่ดินมีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราจะมีไฟฟ้ามีประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่รวมอยู่ที่ 42 ไร่ 3 งาน 7 ตารางวานะครับ เจ้าของนะครับเสนอขายยกแปลงนะครับในราคาถูกๆครับยกแปลงในราคาไร่ละ 130,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราทางด้าน ทิศใต้นะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมีความกว้างของหน้าแปลงที่ดิน ถึง 456 เมตรเลยนะครับแล้วก็มีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับอยู่ที่ 356 เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเรียบร้อยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านอยู่หน้าแปลงนะครับเนื้อที่ของแปลงที่ดินจะรวมอยู่ที่ 42 ไร่ 3 งาน 7 ตารางวานะครับจำหน่ายขายยกแปลงในราคาไร่ละ 130,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ เหมาะสำหรับที่จะมา ทำเป็นบ้านพักอาศัยนะครับเนื่องจากแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยอยู่ใน หมู่บ้านเลยนะครับหมู่บ้านเมืองตะโกหมู่ที่ 15 นะครับ ทำบ้านพักอาศัยได้นะครับหรือจะมาซื้อเก็บไว้นะครับเพื่อเป็นสมบัติให้กับลูกกับหลานก็ได้นะครับหรือจะมา ซื้อเพื่อทำการ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นต่างๆหรือจะมาทำเป็นบ้านสวนปลูก ผลไม้ปลูก เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ต่างๆได้หมดเลยนะครับจะมาจัดล็อกไว้แบ่งขายหรือจะมา ซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในภายภาคหน้าก็เหมาะสมมากๆนะครับแปลงนี้นะครับเพื่อนบ้านของเราอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ อย่างนี้มีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับใกล้ๆกับถนน ทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลข201ถนนสีคิ้วชัยภูมิถนนชัยภูมิสีคิ้วนะครับหมายเลข201นะครับห่างออกไปเพียงประมาณแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับการเดินทางเข้ามายังแปลงที่ดินก็สะดวกมากๆนะครับ มีถนนลาดยาง เข้ามาถึงยัง บริเวณ ใกล้ๆกับแปลงที่ดินแล้วก็จะต่อมาด้วยถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะครับภายในแปลงที่ดินนะครับมีบ่อน้ำหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ มีเป็นกระท่อมน็อกดาวน์นะครับเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ปลูกไว้ หนึ่งหลังนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากตัว เทศบาลตำบลหนองบัวตะเกียดนะครับ มาประมาณแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้ย้ำอีกครั้งว่าอยู่ในเขตเทศบาลนะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวตะเกียดนะครับห่างสำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัวตะเกียดมาประมาณ6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากตัว อำเภอด่านขุนทดมาประมาณ13 กิโลเมตรนะครับและอยู่ห่างจาก ตัวเมืองนครราชสีมามาประมาณ55 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ238 กิโลเมตรนะครับเป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆเลยนะครับถึง200 เมตรเลยนะครับ ระดับพื้นของแปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงเล็กน้อยนะครับประมาณ 10-15 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับสามารถที่จะหาดินมาถมเพิ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะขุดบ่อภายในแปลงแล้วก็นำดินมาถมด้านหน้าแปลงเพื่อปลูกสร้างบ้านพักอาศัยก็ได้นะครับแปลงนี้แปลงใหญ่มากๆนะครับหากท่านใดนะครับอยากจะเป็นเจ้าของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะเดินทางมาชมแปลงที่ดินก่อนได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเราได้ทำการ ปักหมุดหรือว่า ใส่ค่าพิกัดของแปลงที่ดินของเราไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับท่านสามารถเดินทางมาชมได้ด้วยตนเองก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มา หาทีมงานของเราก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0814133164 นะครับหรือจะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูเอกสารก่อนก็ได้นะครับที่ ID Line @pakin999 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ